ครูบอกเขาก็ไม่ใช่ไอ้นั่นรูปใช่รูป
สวัสดีครับ กำลังออกเดินทางไปส่ง หีบบรรจุร่างโลงเย็น อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ คือ ใกล้จะถึงแล้วครับ อีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ใส่หลังใด
ไปเอาแก๊สเดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายเลยนี่
สุดๆแล้วเลี้ยวซ้าย
เฮือนตุ๊กตาบ่
นั่นแหละพระตุ๊กตาเลย
มาแล้วครับ อีกประมาณสามสิบเมตรถึง พอดียกรถเข็นขึ้นเลย บอกกลับกลับหลังมากลับหลังมา โอ้มา
ตื่นบ่ได้ตื่นสนาม
อืม อืม
ดักเราครับทางหมด
ครับ สวัสดีครับโอ้ พระอาจารย์
ฮะ สึกแล้วสึกแล้วสึกแล้ว
ซึกเหรอ โอ้
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดสิบวชใหม่อันนี้ซึกมาซึกจากเนนสิไปบวชพระวันนี้นะ
อืม โอ้
งานตอนยานางเหรอ โอ้ยซักกัน
มานักกล้ามช่วยกันมาแม่นักกล้ามมาแม่ อ่า เอา ไปเข้าไปเลย
มาเดี๋ยวผมเบรกอะไร
อืมเข้าไปอีก ตามเตียงบ่เอาวางนี่แหละวางลงวางลงวางลงก่อนวางลงก่อนลมบ่
ไปได้ปะเต้ย
โอเควางครับ
โอ้
กูแย่งกูซาดกูไอ้พื้นนี่นะ กูแล้วเอาแย่งกูก็ไปยัง
มันมีเสียงอนามัยบ่ลุง
ฮะ
เตียงของโรงพยาบาลปะปาก
กูแย่งแล้วกูซาดไม่ใช่ตั้งหีบ
ขอไปคือกันหมดว่ะ
ฮะ บ่ผู้เฒ่า
<laughs> ขอไป
บ่แย่งกูเราซาดกูจังวางหีบเว้ย โอ้ย
บ่บ่เอาลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยเอามาเข้ามาเข้าโรงเย็นก่อน
ขึ้นเตียงขึ้นเตียงเลยซะหีบขึ้นเตียงเลย
เอาวางเลย
เดี๋ยวคนขึ้นเอาศพขึ้นย่างกูขึ้นไปแล้วโบลงหีบคนบอก จะเอาหีบขึ้นเตียง
เออจะเอาเอาโรงเย็นขึ้นมันนะ
เออเอา เอาโรงเย็นขึ้นก่อนจะเอาหีบขึ้นนะนะเอาคนใส่หีบก่อนเอาอันนี้ใส่หีบก่อน
เออ บ่เอา เอาเพิ่นใส่เลยเอาเพิ่นใส่แล้วจังโจมออกมาเอานั่นขึ้นเทิงหมดนะ จิกถูออก
แกบังนู้แกบังนู้
เป็นหยัง
ได้ระบอโลกลูกชายฮะ
อืมจังหวะยังบ่ได้ดิ
ยังเหรอ ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล ซึ่งแล้วมันบอกว่าเขาช่วยงานศพเพิ่นอยู่อยู่โมซี่นี่ ยังบ่ว่างยังบ่ว่าง
เอาเอาโรงเย็นคนนั้นขึ้นไปเตียงก่อนเขาเตียงขึ้นเตียงอ่ะ
อืม
เอาโรงเย็นขึ้นก้อนหีบแล้วเอาไว้ขึ้นทีหลัง
เอา